สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ กับข้าวนะคะ กับข้าวแลงน้องหมาป้าอร วันนี้ป้าอรก็ต้มข้าวนะคะ ใส่เนื้อปลานะคะ แล้วก็ ผสมผสานหลายอย่างนะคะ คุณ FC นี่ค่ะ เนื้อปลาแล้วก็เนื้อไก่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อไก่ เป็นตับไก่นะคะ ตับไก่นี่นะคะ นี่นะคะ พร้อมที่จะเอาไปให้น้องหมากินแล้ว รวมมิตร รวมมิตร เนื้อปลา แล้วก็เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ อาริโอ อาริโอลูก อาริโอ ลีโอหรือโซดาก็กินไปก่อน เร็วๆ เดี๋ยวแม่จะตักให้ทีละตัวละตัวลูก อันนี้ อ่ะลูกอ่ะ น้องโซดานะคะ น้องโซดา แล้วก็น้องลีโอนะคะ ลีโอเอ้ย มาเร็ว มาเร็ว มาลูกมา มา มา เดี๋ยวแม่ตักใส่ถาดให้คนละถาดละถาด นี่ก็เป็นน้องนำโชคนะคะ คุณ FC น้องนำโชค สังเกตได้เลยนะคะ น้องนำโชคป้าอรเอาอะไรทาให้น้องนะคะ น้องเป็นผื่นนะคะ ผื่น ปู่ผ่องบอกให้ป้าอรนะคะ เอาทาเนาะ สังเกตได้เลยนะคะ ผื่นคล้ายๆกับว่าน้องเขาแพ้นะคะ คัน ผื่นคัน น้องเขาเกา เกาแล้วก็จะมีเลือดออกเนาะ เป็นตุ่มแดงๆนะคะ คุณ FC ป้าอรก็เลยเอา ให้คุณ FC กดเข้ามาเลยนะคะ ว่าป้าอรเอาอะไรทาให้เนี่ยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ตามตัวน้องนี่นะคะ น้องนำโชค กินลูกกิน เดี๋ยวมาดูแม่ขาวนวลนะคะ แม่ขาวนวล ข้าวเป็นหม้อเลยนะคะ มาลูกมา โอ้ ได้เนื้อปลา ได้เนื้อปลาตัวใหญ่ก็ไปเลยเหรอลูก โอ้ แม่ขาวนวลนะคะ ได้เนื้อปลาตัวใหญ่ <laughs> มาลูกมา มากินเนาะ มากินใกล้ๆลูก เออ มากินใกล้ๆ กินใกล้ๆเด้อ เนี่ย เนื้อปลานะคะ เนื้อปลา กินลูกกิน แม่ตักให้เนี่ย เนื้อปลาล้วนๆเลย อ่ะลูกอ่ะ อร่อยนะคะ อร่อย อันนี้เป็นแม่ขาวนวลนะคะ แม่ขาวนวล เนื้อปลา เนื้อไก่ อ่ะลูกอ่ะ ให้เนื้อไก่ลูก เนื้อไก่ เออ อ่ะ กิน เป็นข้าวต้มนะคะ ผสมผสานเนื้อปลา เนื้อไก่นะคะ ของดีๆนะคะ คุณ FC ก็เหมือนคนนะคะ เหมือนคนเรานะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ต้มข้าวป้าอรให้น้องหมานี่ค่ะ ถ้าไม่อร่อยป้าอรก็ไม่อยากจะให้น้องเขากินเนาะ อร่อยนะคะ กลมกล่อม นี่เป็นแม่ขาวนวลนะคะ กินลูกกินกินให้อิ่มเด้อ เดี๋ยวแม่เอาไปให้น้องลีโอก่อน นี่นะคะ ลีโอแล้วก็น้องโซดานะคะ ลีโอ ลีโอหนุ่มหล่อ กินลูกกินกินให้อิ่มลูก ยังมีเยอะอยู่เป็นถ้วยเลย อยู่ในหม้อเดี๋ยวแม่ตักให้ นี่นะคะ กินเนื้อหมดแล้วนะคะ เนื้อไก่กับเนื้อปลา นี่ก็เป็นแม่โซดานะคะ น้องโซดาเนาะ กินลูกกินกินให้อิ่มแม่ขาวนวล นี่นะคะ แม่ขาวนวล กินลูกกินให้อิ่มกินให้อิ่ม นี่นะคะคุณ FC ไม่มีอะไรหรอกลูกไม่มีอะไร กินข้าวกินข้าวลีโอ ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตกเปาะแปะเปาะแปะก็เห่าแล้วนะคะ ตามภาษาหมาเนาะสัญชาตญาณหมาของหมา ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหน่อยก็ร้องนะคะ ก็เห่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน กินลูกกินให้อิ่ม แม่ขาวนวลแม่ขาวนวล ก็เกลี้ยงหม้อแล้ว ตักเพิ่มให้คนละ2 รอบแล้วนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม แม่ขาวนวลอร่อยไหม กินให้หมดนะ กินให้หมดลูก นี่แต่กระดูกไก่กระดูกปลา นี่ค่ะ ลีโอ ลีโอจะมาแย่งของแม่ขาวนวลนา เพราะว่าแม่แบ่งให้เท่ากันแล้วลูก หนูอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ หมดแล้วไม่ใช่เหรอลูกหืม อิ่มแล้วยัง อิ่มยัง อาลีโออิ่มยังฮะอิ่มยังครับ อิ่มแล้ว หันหลังกลับแล้ว ก็หลังจากให้ข้าวน้องหมาอิ่มแล้วป้าอรก็จะกลับแล้วนะคะ นี่ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะ ทุกท่าน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ กินเนื้อปลานะคะ เนื้อปลา กินลูกกิน อ้าวอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วอาลีโอมากินอีก อิ่มแล้วใช่ไหมลูก อิ่มยัง อิ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปหาน้ำมาให้กินก่อนเด้อ นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ